สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวซิมสี่ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะ
Uh-huh.
วันนี้มาพบกับ The Sims 4 นะคะ ภาค Star Wars Journey to Batuu นะคะ ตอนนี้นะคะเขามีภาคใหม่ออกมาแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็จะมารีวิวภาค
Yibs.
Journey to Batuu เนี่ย นะคะทุกคน
Ha ha ha.
ก็คือว่าขอออกตัวก่อนว่าตัวเรานะคะไม่มีความรู้และไม่เคยดูหนังเรื่อง Star Wars ใดๆเลยนะคะ ทุกคน ขอออกตัวก่อนนะคะ ก็แต่ว่ายังพอเล่นเป็นนะทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะคะสำหรับใครที่แบบว่า
Okay.
ไม่เคยดูเหมือนกัน แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับ Star Wars ใดๆเหมือนกับตัวเรานะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ โอเค
Uh-huh.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้สร้างซิมขึ้นมา1ตัวนะทุกคนค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าน้องอันนานะคะ วันนี้เราจะอยู่กับน้องอันนานะคะ ก็ตอนที่เราจะเล่นนะคะทุกคน เราสามารถไปที่แมปของเมืองบาตูได้นะคะ โดยที่เรากดไปที่โทรศัพท์ นะคะ แล้วก็ travel นะคะ แล้วก็ take a vacation นะคะ เราต้องกดไปที่take a vacation นะทุกคน ไปเลยนะคะ กดไป ตอนนี้นะคะ น้องซิมของเราก็วาร์ปเข้ามาหน้า vacation นะทุกคน ก็จะมีแมปขึ้นตรงนี้นะคะ เป็นแมปเมืองบาตูที่มากับภาค Star Wars เลยนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ นี่ หน้าตาของเมืองนะคะ ก็จะมีอยู่3โซนแบบนี้นะทุกคน ตรงนี้นะคะ ขอเรียกว่าเป็นเมืองหลักละกันนะคะ ตรงกลางตรงนี้เลย
Okay.
นะคะ ตัวนี้จะเป็นฝ่ายที่เป็นกลางนะทุกคน อันนี้นะคะ ขอเรียกว่าเป็นเมืองหลักเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือสีฟ้าตรงนี้นะคะ เป็นฝ่ายเขาเรียกว่าฝ่าย ต่อต้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝ่ายต่อต้านนะ แล้วก็โซนสีแดงตรงนี้นะคะ จะเป็น เมืองของ First Order นะคะ ก็คือประชากรในแต่ละโซน อย่างฝ่ายต่อต้านเนี่ยค่ะ เขาก็จะจงรักภักดีกับฝ่ายต่อต้าน ส่วนฝ่าย First Order เนี่ยเขาก็จะจงรักภักดีกับฝ่าย First Order ส่วนเมืองหลักตรงกลางนี่นะคะ คือเขาก็จะไม่ได้แบบ จงรักภักดีต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือเป็นกลางนะคะ ก็พอเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ต้องกดเข้าไปที่เมืองหลักก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมี quest ต่างๆให้เราแบบทำในเมืองหลักนะคะ เข้ามาแล้วทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาที่เมืองหลักแล้วนะคะ อุ๊ย ทำไมน้องหนาว
Ah,
เอ้า หายไปแล้ว
Anchibi.
ทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาที่เมืองหลักนะคะ ทุกคนสังเกตดู เมื่อกี้เราไม่ได้แต่งชุดนี้นะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาเปลี่ยนชุดให้เรานะคะ แล้วทุกคนลองดูนะตรงนี้นะคะ มุมนี้ตรงที่เป็นเงินของตัวซิมเรานะคะ เห็นไหมว่ามันมีแค่ 50 คือตรงนี้ค่ะ เวลาเราเข้ามาที่เมืองบาตูแล้วนะคะ เหมือนเขาแบบให้เราใช้เงินสกุลบาตูไปเลยทุกคน เราไม่สามารถเอาเงินที่ในโลกซิมมาใช้ได้นะคะ หรือว่าของที่อยู่ในตรงนี้ของซิมแล้วก็เอามาใช้ไม่ได้นะคะ ก็คือเราต้องใช้เงินสกุลบาตูนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะดูว่าเขาให้มาแค่50เหรียญใช่ไหมอ่ะเราก็มาดูว่าเราจะทำยังไงให้เหรียญมันเพิ่มใช่ไหมทุกคน ก็คือนี่ค่ะ เห็นไหมมันจะมีหน้าต่าง mission นะคะ อยู่ตรงกระเป๋าทำงานนี้เลยน้องไปไหนละ <laughs> อ่ะนะคะ อยู่ตรงนี้เลยทุกคน ก็คือมี mission นะคะ นี่ อันนี้ก็คือมี 3 แบบ 3 อย่างนะคะ พอเราทำสำเร็จปุ๊บ เราก็จะได้เงินสกุลบาตูเพิ่มมาอีก 200 เหรียญอย่างเงี้ยค่ะ
Pipit Polypha.
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นแบบดำเนิน
Ribic.
quest เลยเนาะเล่นแบบเดิน quest ละกันนะคะ
Oh, in a place.
อ่ะ ให้ดู เมืองบาตูรอบๆก่อนนะทุกคน ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเป็นยานเป็น แบบว่าหลายๆตึกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ แล้วก็จะมีเอเลี่ยนนะ เนี่ย มีหลายๆหลายๆแบบนะคะ อ่ะ ให้ดูก่อน โอเค นะคะ อ่ะ ทุกคนเวลาเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่า มันจะมีตึกนะคะ ตึกอาคารอยู่2ที่ที่มันไฮไลท์ไว้ให้เราเห็นไหม
Okay.
นี่เลยนะคะ มี2อันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเป็นอาคารที่คล้ายๆ กับ ที่แบบให้เราเข้าไปนอนได้นะทุกคน Fresh up นี่ก็คือเข้าห้องน้ำนะคะ Fresh up ก็คือเข้าห้องน้ำนี่ไง เข้าห้องน้ำแล้วก็เกี่ยวกับทำความสะอาดร่างกายอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุด นะคะ อันนี้คือตึกนี้เราสามารถเข้าไปในนี้เลย คือเราเข้ามาอยู่ในเมืองนี้แล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องกลับไปที่เมืองนะคะ ก็วิธีการก็คือน้องก็จะวาร์ปเข้าไป อ่ะทุกคนดูนะ เข้ามาครั้งแรกเลย อ่ะ <laughs> เข้ามาครั้งแรกเลยนะคะ นี่เลย quest แรกคือให้น้องเนี่ยเปลี่ยนชุดนะคะ เราก็จะกดเข้าไป แล้วก็มันบอกให้เรา กดไปที่ เปลี่ยนชุดใช่ไหมบาตูนะคะ อ่ะกดเข้าไปแล้วน้องก็จะเข้าไป แบบนี้ค่ะ ไปไหนแล้ว นี่กำลังมา เราจะทำตาม quest ไปทีละอันเลยนะทุกคน เมื่อกี้ <laughs> fresh up เดี๋ยวนะ มันทำ fresh up ไปแล้วอะ มันปวดฉี่เมื่อกี้ มันเข้าไปฉี่แล้ว
Niboon Gra.
เนี่ยทุกคน อันนี้เราเข้ามาแล้วนะ อันนี้คือหน้า เปลี่ยนชุดนะคะ ก็คือเขาจะให้เราเลือกว่าเราอยากใส่ชุดอะไรแค่นั้นเอง แล้วทุกคนสังเกตไหมตรงนี้นะคะ มันจะมีเป็นแบบ ชุดที่ล็อกไว้นะคะ พวกเนี้ย มันจะปลดล็อกให้เราต่อเมื่อเรา ทำ quest อะค่ะ เดิน quest ไปเนี่ย อย่างชุดนี้ใช่ไหม เราต้องทำ quest ตรงนี้เราต้องทำ quest ตรงนี้เมือง อันนี้น่าจะเมืองกลางนะ สคาวเดน เมืองหลักนะคะ rank 2ก่อนมันถึงจะปลดล็อกให้ เนี่ย อย่างชุดนี้เป็นของ First Order นะคะ First Order rank 3 มันถึงจะปลดล็อกให้ เนี่ย อันนี้ First Order rank 5 อะไรเงี้ยทุกคน เนี่ย แบบเนี้ยนะคะ เราก็ดู แต่ว่าตอนนี้นะคะ quest มันให้เราเข้ามาเลือกชุดก่อน เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ก็เลือกได้เลยตามใจว่าเราอยากได้ชุดไหน ขอเลือกเป็นชุดนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนถ้าใครแบบได้เข้าไปลองดูเล่นๆแล้วนะทุกคน พอมาเมืองนี้นะคะ เราจะหมวกหัวพวกที่เป็นแบบหน้าเอเลี่ยนต่างๆอ่ะ เมืองนี้เราจะไม่สามารถใส่ได้นะคะ มันจะไม่ขึ้นให้เราเลย ส่วนที่ล็อกอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้คือเป็นฝ่ายต่อต้านใช่ไหม resistance ต่างๆนะคะ ก็ต้องทำ quest ให้มันปลดล็อกออกมาเนาะ ก็เวลาเราอยู่เมืองนี้ก็จะเป็นหัวคนปกตินี่แหละค่ะนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ติ๊กถูกไปเลย โอเคเรียบร้อยค่ะ นี่ quest ที่2คือให้เรา fresh up นะทุกคน เราก็กดเข้าไปจริงๆตรงนี้ที่มันติ๊กถูกไปแล้วคือเมื่อกี้น้องปวดฉี่นะคะ เข้าไปฉี่แล้วเนี่ย เต็มเลย เราจะกดอีกครั้งให้ดูก็ได้นะคะ ก็กด fresh up ค่ะทุกคน นี่ status ตรงนี้ ตอนนี้คือน้องเข้าห้องน้ำเรียบร้อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ hygiene กันนะคะ ตรงนี้ความสะอาด ทำความสะอาดร่างกาย มันก็จะเพิ่มขึ้น วิธีการก็คือ warp เข้าไปนะคะทุกคน ตึกแต่ละตึกนะ พอเราแบบดูเงี้ย เราไม่สามารถพาตัวซิมเราเข้าไปนะคะ เป็นการ warp เข้าไปนะ มันจะมีแค่ตึกเดียวของเมืองหลักค่ะ ที่เราสามารถเดินเข้าไปได้นะคะ นี่ไง นี่ไง มีทหารทุกคน มีทหารกาแล็กซี่เดินเดินแบบนี้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยใช่ไหม เราเสร็จไปแล้ว2 quest นี่ไง เต็มแล้วนะคะ Fresh up ก็คือมีให้น้องแบบจัดการตัวเองตอนอยากเข้าห้องน้ำเนาะ แล้วก็อาบน้ำนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ เราเสร็จ2ภารกิจแล้วเนาะ ต่อไปภารกิจที่3นะคะ ก็คือจำตึกนี้ได้ไหมที่เขาไฮไลท์สีฟ้าๆให้เรา นี่เลยค่ะทุกคน เขาจะบอกว่าให้เราไปเนี่ย Docking Bay 7 นะคะ ก็คือตัวนี้นี่ไง ก็คือให้น้องมา order food ก็คือมาสั่งอาหารนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องมาสั่งอาหารเลย ตาม quest ที่เขาให้ทำก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือร้านอาหารนะ ของ Docking Bay 7 นะคะ นี่มันมีแบบฟรีด้วยนะ สมมติว่าเราแบบเนี่ยมีตังแค่ 50 เหรียญเงี้ย เราก็เลือกเนี่ยค่ะ <laughs> ป๊อปคอร์น mix ไปก่อน 0 บาท แล้วก็มีน้ำเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ 0 เหรียญ หรือว่าถ้าเรามีเหรียญสักหน่อยอะไรเงี้ย ก็ซื้อเป็นกับข้าวไปได้นะคะ ก็อยู่ฟรีกินฟรีนะที่นี่นะคะ นอนหลับฟรี ทุกอย่างฟรี เรียบร้อยค่ะ น้องก็ได้กินข้าว ทุกคนสังเกตนะ หน้าต่าง mission ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว 3 อย่างนั้นนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปที่ต้องทำต่อไปคือ นี่เลย คือให้ไปสอบถามนะคะ เกี่ยวกับทั้ง 3 เมืองเนี่ยนะคะ Resistance นี่ก็คือเมืองต่อต้านเนาะ แล้วก็ First Order นะคะ แล้วก็ Scoundrel นี่คือเมืองหลัก เมืองกลางที่เราอยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหม ตึกอาหารเราเข้าไปไม่ได้เหมือนกันนะคะ จะเป็นโล่งๆแบบนี้ ใช้วิธีวาร์ปเอานะคะ เราก็ไปแบบสอบถามนะคะ กับ
Dani Pubara.
ชาวบ้านได้เลยทุกคนชาวเมือง
Seneke Belindi.
นะคะ
Merkel Lira?
ก็กดไปที่ตัวเนาะนี่ไง
Kaba.
Ask about First Order ถามได้เลย
Quafika Vimo? Ah. Chilu.
ถามเกี่ยวกับ First Order ได้นะคะ
Chelnor.
Ask about
Gungane. Kiara Balansif.
Squadron นี่เลยนะคะ
Bobbin. Bonin Gravi?
อันนี้ แล้วก็ Ask about
Oh, Yibs. Gulpa.
Resistance ก็คือฝ่ายต่อต้าน เรา สามารถถามแบบ
Kinkubu Koiba?
ได้เลยนะคะ
Oh, Yibs.
3 แต่เขาให้ถาม 3 ครั้งนะทุกคน
Bonin Gravi?
กดแบบ 3 ครั้งได้เลยนะ
Oh, Yibs.
First Order First Order อีก
Gulpa.
2
Floima Sharnu?
Resistance อีก 2
Oh, Yoyim.
เอา
Yibs.
อ่ะ ครบ
Kinkubu Koiba?
อ่ะ น่าจะครบนะคะ
Oh, Yibs.
ก็คือถามใครก็ได้ค่ะ ตัวเดียวก็ได้เลยเนี่ย
Floima Sharnu?
quest ก็เรียบร้อยนะคะ
Oh, Yoyim.
เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับการทำ
Guma.
quest แต่ละเมืองนะคะว่าเราสามารถเลือกทำ
Bonin Gravi?
quest แต่ละเมืองได้นะทุกคน
Oh, Yibs.
Okay.
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา เลือก First Order อย่างเงี้ย
Kinkubu Koiba?
เราก็จะไม่สามารถ
Oh, Yibs.
ไปทำ quest ของ Resistance ได้นะ เนี่ยมันจะมีหน้าต่างเนี้ยค่ะ
Bonin Gravi?
เดี๋ยวให้ดู
Oh, Yibs. Yibs.
นี่หน้าต่างนี้ทุกคน ก็คือถ้าพอเราทำ quest นะคะ ถ้าเราจะเดิน quest ในเมืองหลักใช่ไหม <laughs> ถ้าเราจะเดิน quest ในเมืองหลักใช่ไหม ตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่ม นึกออกไหม มันจะเป็นการเพิ่มขึ้นคล้ายๆกับภาค Eco ค่ะ เพิ่ม แต่ว่า2ฝ่ายนี้ Resistance กับ First Order มันไม่ถูกกัน นึกออกไหมคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะช่วยฝ่ายไหนนะคะ ถ้าเราช่วยฝ่าย Resistance ใช่ไหม เพิ่มสูงขึ้นอย่างเงี้ย First Order ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบติดลบลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเลือกได้เนาะ โอเค พอเข้าใจเนาะ มันจะแบบ ยุ่งยากนิดนึงนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้ เราทำ quest ของเมืองหลักเสร็จแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บหน้าต่างตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบ job ตอนที่เราอยู่ในเมืองซิมนะคะ ก็ตอนนี้เราก็สามารถเลือกได้แล้วค่ะทุกคนว่าเราจะไปทำ quest ของ เมืองไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาทำ quest ของเมืองนี้ก่อน ของเมืองหลักก่อนละกันนะคะ โอเคนะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีตรงนี้ที่เดียวเลย ที่เราสามารถเข้าไปได้นะคะ โอกา แคนติน่านะคะ อ่ะ เข้าไป นี่ค่ะทุกคน เราแบบหมุนจอเข้ามาได้ อันนี้ก็คือมี เอเลี่ยนต่างๆนะคะ ที่กำลัง enjoy อยู่ในนี้นะคะ เราสามารถเข้ามาได้นะ เนี่ยค่ะ เข้ามาแล้ว แล้วทุกคนสังเกตไหม มันจะมีคนนึงนะคะ คนนี้ชื่อฮอนโดนะทุกคน ฮอนโดจะอยู่ประจำที่เมืองหลักนะคะ ก็คือเขาจะอยู่ประจำแค่ตรงนี้เลยนะ ตรงที่บาร์นี่เลยค่ะ ขอเรียกเป็นบาร์แล้วกันเนาะ <laughs> นะคะ แล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราอยากทำ quest เดิน quest ของเมืองนี้ก่อน ซึ่งเราจะเริ่มเดิน quest ของเมืองนี้ก่อนให้ดูแล้วกันนะคะ เราก็ไปที่เนี่ยค่ะ Ask to see Mission ค่ะทุกคน Ask to see Mission นะคะ นี่ Ask ไปเลย นี่ค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะบอกให้เราว่าเนี่ยมี quest นี้นะ เขาก็จะปล่อย quest ให้เรานะคะ กดรับมาเลย แล้ว quest มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ก็คือ quest แรกค่ะทุกคน ให้เราเล่นเกมซาบาร์กนะคะ กับคนนี้แหละ กับฮอนโดนะคะ อ่ะ เราก็ต้องไปกดที่ฮอนโดนะคะ แล้วก็ Challenge to Sabacc อันนี้คือ quest แรกนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะเดิน quest ของ เมืองหลักให้ก่อนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะลองเลือกสายดูว่าเราอยากไปช่วยฝ่ายไหนนะคะ ฝ่าย First Order หรือว่าฝ่าย ต่อต้านนะคะ จริงๆ อันนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไป rank แบบ rank เมื่อกี้ค่ะ ที่บอก ตรงเนี้ยเต็มอะค่ะ ตัวละครในหนังจะออกมานะทุกคน อันนี้เท่าที่อ่านรีวิวมานะคะ ซึ่ง อ้าวทำไมไม่เล่น <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ ตัวละครในหนังจะออกมานะคะ อย่างฝ่าย First Order มันก็จะเป็น ไคโลเรนใช่ไหม ตัวที่แบบ สีดำๆอ่ะ ใส่ชุด Darth Vader อะค่ะ ตัวนั้นจะออกมา ส่วน เมือง Resistance เมืองต่อต้านนะคะ ก็จะเป็นตัวละครในนั้นแหละออกมา เนี่ยค่ะ อ่ะ น้องก็จะเล่น ซาบาร์ก ซาบาร์กเป็นเกมหนึ่งใน Galaxy สักอย่างนะคะทุกคน อารมณ์เหมือนไพ่นกกระจอก เป็นเกมที่แบบว่าเสียตังค์นะคะ นี่ไง เราโดน หักไปละ10ก็คือเล่นกับฮอนโดไปนะคะ เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่า quest มันจะเสร็จ เร่งได้ไหมอ่ะ ขออนุญาตเร่งนะคะ เป็นการพนันอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> เกมซาบาร์ก เรียบร้อยค่ะทุกคน เสร็จแล้ว เห็นไหมเงินเพิ่มมาแล้วนะ เมื่อกี้เราได้ 200 จากการทำ quest หลักใช่ไหม แล้วก็ได้จากเมื่อกี้อีก 200 ใช่ไหมคะ แล้วก็ 50 ที่เขาให้อยู่ก่อนแล้ว ตอนเริ่มเรื่องนะคะ ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ 689 <laughs> นะคะ อ่ะ พอละ หมดละ เสร็จละ เสร็จปุ๊บใช่ไหม ถ้าเราอันนี้จะลองเดิน quest ให้สักหนึ่งทีนะคะทุกคนหนึ่ง loop อ่ะ Ask to see mission ค่ะ สมมติเราจะเอา quest เพิ่ม โอเค อ่ะ ให้ทำอะไรไม่รู้อะยาวขี้เกียจอ่านกดไปเลยค่ะทุกคน <laughs> กดไปเลยนะ อ่ะ อันนี้ค่ะ เขาคือจะให้เราไปหา Data Speak ใช่ไหม อันแรกเขาจะบอกว่าให้ถามผู้คนเกี่ยวกับ Data Speak นะคะ อ่ะ มาไปทำ quest แรกก่อน ถามใครดี อันนี้เราลง mod นะทุกคน หน้าตาคนแบบปกติเลยมีอยู่ในเมืองนี้นะคะ เราเห็นของบางคนที่แบบไม่ได้ลง mod นะ ไม่ได้เปิดใช้ mod อะค่ะ ในเมืองนี้จะมีแต่แบบเอเลี่ยนเลยนะ เนี่ยที่หน้าตาแบบน้ำๆเงี้ยค่ะ หน้าตาเนี่ยมีอย่างเงี้ยค่ะ เอเลี่ยนแท้ทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเราเปิด mod นะคะ ตัวแบบหน้าคนเลยมีด้วยนะ โอเคก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไร <laughs> ถ้าใครอยากได้อรรถรสหน่อยก็ปิด mod เล่นแล้วกันนะคะ
Okay.
ก็อันแรกเลยเราก็จะถามเขานะทุกคน ถามคน ถามลุงคนนี้ก่อนละกันนะคะ ก็จะมีคำสั่ง ask about data speak ขึ้นมานะ
Yanka, Bamu, Zomba, Grasha.
อ้าว อ้าว ไม่ถาม ถามคนนี้ก็ได้ <laughs> Ask about data split นะคะ
Grati?
ถามเกี่ยวกับ data split
Koiba?
เอ้ยมันก็จะขึ้นมาค่ะ ว่า โอ้ยยังบอกว่าที่ Dog Onda นะคะ มี Data Speak คือเราสามารถแบบไปหาได้ที่นั่นนะทุกคน อ่ะ คนนี้บอกงี้นะ เดี๋ยวเราดูอีกสักคนนึงเขาจะบอกว่าไง
Bull, Suna.
นี่สองค่ะ เขาบอกว่า ฮอนโดนะคะ สามารถ set you up data speak นะทุกคน แล้วก็แต่ว่าเราต้องแบบได้รับการ respect ความเคารพจากเขาก่อนนะคะ เขาถึงจะทำให้เรานะทุกคน หรือว่าเราสามารถไปหาได้จากที่โอกา อ๋อโอกาเซนติน่านี่คือไปหาไอตัวฮอนโดนะคะ ก็คือเนี่ยเขาจะอยู่ที่นี่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเนี่ยค่ะ พูดเหมือนคนเมื่อกี้เลยว่าให้เราไปหาได้ที่ Dog Onda นะคะ โอเค งั้นเราจะไปหาตึกที่ชื่อว่า Dog Onda นะคะ โอเคนะ ถามสองคนก็พอ โอเคปะเราไปหาตึกที่ชื่อว่า อะไรนะ <laughs> Dog Onda ใช่ไหมปะออกไปกันค่ะ เดี๋ยวนะ ให้น้องอยู่ตรงนั้นก่อน เราไปตามหาตึกก่อนนะคะ มันจะเป็นตึกเล็กๆ Dog Onda ไม่ใช่ นี่ค่ะ คือตึกนี้ทุกคน มันจะอยู่ใกล้ๆกับตึกเล็กๆนะคะ ตึกนี้คือเราสามารถมาประกอบ Lightsaber นะคะ ก็คือดาบเลเซอร์เนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปเนาะ เดี๋ยวเราขอเดิน quest ให้ดูก่อนละกันนะคะ นี่คือตึกนี้ค่ะ Dog Onda นะคะ เราก็กดมาเลย Shop Dog Onda นะคะ มาให้เดี๋ยวน้องก็จะเดินมานะทุกคน อ่ะ มาเร็ว อยู่ไหนแล้วนะ อ่ะ อยู่ข้างกันเองเดินสักไกล นี่นะคะทุกคน จะอยู่ตึกข้างกันเลย อันนี้คือตึกที่เป็นบาร์ใช่ป่ะ นี่ น้องอันด้าจะอยู่ข้างๆนี่เลยนะคะ อ่านผิดอ่านถูกอย่าว่าน้องนะคะ <laughs> อย่าว่าเรานะ คือแบบไม่มีความรู้จริงๆนะคะ
Nope.
เอาตามที่อ่านได้นี่แหละเนาะ อ่ะ เนี่ยค่ะ เข้าไป จะเป็นวิธีการวาร์ปทุกตึกเลยนะทุกคน มีแค่ตึกที่เป็นบาร์แค่นั้นแหละที่เข้าได้นะคะ นี่ Data Speak เห็นไหม ตอนนี้นะคะดอนด้าเขาขายแล้วบ้างขายหลายอย่างมากเลยนะคะ คนที่มีความรู้เกี่ยวกับ <laughs> Star Wars ก็คงเข้าใจเนี่ยอย่างเจไดอะไรพวกเนี้ยนะคะ เนี่ยหลายอย่างมาก ซึ่งเราไม่รู้เราทำตามเรื่องไปก่อนละกันนะคะ เขาให้มาดู Data Speak ละกัน อ่ะซื้อนะคะ เอาไปสัก จริงๆอันเดียวได้นะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ย quest ต่อไปมันคือจะให้เราไปแฮ็ก Data Speak คืออุปกรณ์ในการแฮ็กนะคะ แล้วมันใช้ skill programming นะคะ ซึ่งซิมของเรานั้นเพิ่งสร้างนะคะ ไม่มี skill ใดๆ ดังนั้นเราจะเอา Data Speak ไปสัก 5 อันเลยแล้วกันนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มี skill เลย มันจะสำเร็จยาก ก็คือ Data Speak 1 อัน กดได้ 1 อัน อ่ะเดี๋ยวพาไปดู เราจะซื้อไป 5 เลยแล้วกันนะ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่พาซิมที่ไม่มี skill มานะคะ โอเค ไปค่ะ Data Speak ค่ะ นี่ไง เราได้มาแล้ว Data Speak นะคะ อันต่อไปคือเนี่ยค่ะ quest ที่ 2 นะคะ เขาก็บอกว่าให้เราไปที่เมือง First Order นะคะ แล้วก็โดยการกดไปที่โทรศัพท์เนาะ แล้วก็เสร็จปุ๊บ มันจะมีcontrol panel ก็คือเหมือนกับเครื่องควบคุมอะไรอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ แล้วก็ให้เราไปแฮ็กประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดไปที่โทรศัพท์ แล้วก็ไปที่ travel นะคะ อันนี้ถ้าเราอยู่ในเมืองนี้เรากด travel ได้เลยนะทุกคนนะคะ แล้วก็มี travel home นี่คือกลับบ้านที่เมืองซิมนะคะ อ่ะ ไป travel เลยละกัน โอเค อ่ะ quest เราต้องไปที่ first order ใช่ไหมอ่ะ มาค่ะ มาแล้วทุกคน มันบอกว่ามันจะมี control panel ใช่ไหมคล้ายๆไอ้เครื่องควบคุมนี่มันคือตัวนี้นะคะ เนี่ยเรามายืนปุ๊บเนี่ยเราก็หมุนหมุนเมาส์หาได้เลยนะ มันอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าตาอย่างนี้นะคะ นี่มันบอกให้เรามานี่เราก็กด นี่ค่ะ มันจะมี 3 คำสั่งนี้ทุกคนก็เหมือนกับแบบแฮกอะก็คือการแบบสุ่มนะคะ ว่าเราจะแบบกดอะไรก่อนเงี้ยลองอันนี้แล้วกัน อันแรกเลยนะคะ ก็ตอนนี้เรามี Data Speak 5 อันใช่ไหมเอ๊ะ อันนี้อะไร Fake ID card
Eh.
ยังไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร ไว้ก่อน
Voice bone.
อ่ะ นี่ค่ะทุกคน มันก็จะใช้ Data Speak นี่ แฮกออกมา นี่ค่ะ เห็นไหม เขาจะบอกว่า acquire programming skill ก็คือ
Yoba. Loluskirka.
ต้องการใช้ programming skill นะคะ ก็คือถ้าซิมคนไหนที่ programming skill เยอะๆ ก็ Data Speak อันเดียวก็ได้นะคะ ก็เสร็จ เดี๋ยวดูนะว่ามันจะพังหรือเปล่า
Zorpal.
อ้าว ได้เฉย ได้จริงปะเนี่ย อ้าว ได้แล้วทุกคน อุ้ย ตอนนั้นเราเล่นนะ มันไม่ได้นะ แล้วก็ไงต่อ ได้แล้วทุกคน แล้วมันก็จะมีเนี่ย bypass นะคะ security door ก็คือเข้าไปในนี้ fake ID card มันใช้ตอนนี้หรือเปล่า ก็คือเราแบบแฮกอะทุกคน แล้วก็เข้าไปในนี้ อะไรวะ งงไปหมด งงไปอีก นี่ programming นะคะ บางครั้งดวงนะคะ <laughs> ก็เป็นฝีมืออย่างหนึ่งในการเล่นเกมนะทุกคน อันนี้ก็แบบกดมั่วไป <laughs> ถ้าใครแบบอยากมั่วก็กดอันแรกแล้วกันนะ อันซ้าย อันซ้ายนะคะ แล้วลองคอมเมนต์ดูว่ามันได้หรือเปล่านะ <laughs> นะคะ เนี่ยเห็นไหม programming skill เราแค่1เองนะเนี่ย อ่ะ ออกมาแล้วค่ะ เสร็จละ นี่ อันนี้เราก็เสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไป quest ที่3คืออะไร ให้มันบอกว่าให้เรา return to Hondo นะคะ ที่โอกาเซนติน่า ก็คือให้กลับไปหา Hondo นะทุกคน ที่บาร์นั่นแหละนะคะ แล้วก็ give him the packet ก็คือเอาที่เรามีน่าจะได้มานะ นี่ไง packet อันนี้นะคะ ไปให้เขา อ่ะ ปะ travel เหมือนเดิมค่ะทุกคน ก็เวลาเดินทางระหว่างเมือง3เมืองนี้เราก็ใช้วิธีการ travel นะคะ อ่ะ ไปเมืองกลางค่ะ ไปเมืองหลัก อ่ะ มาหาฮอนโดกัน นี่เลย ฮอนโดจะอยู่ในนี้ตลอดเลยนะทุกคน นี่เลย มันก็จะมี คำสั่งนี้นะคะ delivery package ถ้าเราทำ quest นี้ยังไม่เสร็จนะทุกคน เราจะ ask to see mission ไม่ได้นะคะ เราต้องทำไปแบบทีละ quest ต้องเสร็จก่อนตัว ask to see mission หรือว่าขอ mission เพิ่มเงี้ย มันจะให้เรากดใหม่ อ่ะ ส่งเลยค่ะ delivery เลยค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน พอเราทำ quest อะเห็นไอ้เหลืองๆตรงนี้ปะ อันนี้สคอนแดนนี่นะคะ มันคือเมืองหลักก็คือเนี่ย ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ขอที่ฮอนโด ก็เนี่ยเพิ่มเห็นไหมเพิ่มขึ้นนะทุกคน แล้วเราก็จะได้เงินเพิ่มแหมเห็นไหมแล้วก็ mission เราก็เสร็จ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าแบบ job เมืองซิมปกตินะคะ ตามนี้นะคะเนี่ย ก็ขออธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ถ้าเราเลือก Resistance ใช่ไหม เมืองนี้ อันนี้ก็จะลดถูกปะ First Order ก็จะลด ถ้าสมมติเราเลือกทำ Resistance First Order ก็จะลด ก็คือเราสามารถแบบทำ Quest Support ได้แค่เมือง ได้แค่ฝ่ายเดียวงั้นเถอะนะคะ แต่ว่าเราก็ยังสามารถทำ quest เมืองหลักได้ด้วยนะทุกคน ก็คือหลอดเมืองหลักเต็ม หลอด สมมติเลือก Resistance หลอด Resistance เต็มอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ว่าในกรณีที่ทำทั้งสองเมืองเลยไม่ได้นะ โอเคไหมนะคะ โอเค อันนี้เราก็ทำเมืองหลักแค่นี้แล้วกันนะคะ โอเคทุกคน คลิปนี้นะคะ ขอเดิน quest เฉพาะเมืองหลักก่อนละกันนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าอยากดูกันอีกนะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ จะไปเดิน quest เมืองอีก2เมืองให้นะคะ อาจจะสร้างตัวซิมมา2ตัวไปเดิน quest Resistance 1เมือง แล้วก็ไปเดิน quest First Order อีก1เมืองอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะไปดูหน้าอะไรนะ มันชื่ออะไรนะ Darth Vader น่ะ ไคโลเรนอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็มารีวิวให้ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Knosztv ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ และอยากให้ทำคลิปต่อไป คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีจ้า